เขมรไว้ใจไม่ได้จริงๆล่าสุดใส่ไฟญี่ปุ่น บอกว่าญี่ปุ่นอยากเปิดด่านแท้ที่จริงสืบไปสืบมา เขมรเป็นคนอ้างเองว่าญี่ปุ่น เป็นประเทศที่สาม ขอร้องให้เปิดด่าน เขมรได้อ้างว่าสถานทูตญี่ปุ่นในกรุงพนมเปญ ได้บอกว่า อยากให้เปิดด่านและหาข้อยุติ โดยเร็วเท่านั้นเอง ไม่ใช่กดดันไทยแต่เป็นการหารือความเป็นไปได้ในการเปิดด่านเท่านั้น ล่าสุดเพจพอสอ เพจที่ทำข่าวเกี่ยวกับเขมร ฮุกวงในออกมาโพสต์แบบนี้บอกว่ารถทัวร์กลับลำญี่ปุ่นยังเป็นมิตรแท้ข่าวที่ญี่ปุ่นกดดันไทยจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย แล้วญี่ปุ่นเนี่ยเขากดดันเขมรญี่ปุ่นเขาช่วยไทยเราต่างหาก แล้วเขมรต่างหากที่มากดดันไทยต่อถ้าความจริงปรากฏรถทัวร์เปลี่ยนข้างแน่ล่าสุดพลเอกรังสี กับบทสัมภาษณ์ก็เชื่อมโยงกันว่าญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้กดดันไทยเลยแม้แต่น้อยแต่เป็นความเข้าใจผิด กันเท่านั้นไปฟังบทสัมภาษณ์กัน
มีการประชุม จี พี ซี ออกมาเนี่ยมองว่าเรื่องนี้ควรที่จะมีการเปิดนะฮะแล้วก็มันจะมีผลกระทบอะไรยังไงบ้างครับถ้าเปิด
ไม่สมควรเลยนะครับ เพราะว่าการเปิดเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม วิตามินให้กับฮุนเซน
ครับ
แล้วฮุนเซนเนี่ยถ้ามันมีรายได้มาหลายมันก็จะซื้ออาวุธแล้วก็มาเข่นฆ่าคนไทยกับทหารไทยต่อ
ครับ
นะฮะไม่ควรเปิดครับ
ครับในกรณีที่มีการเปิดอย่างนี้ ไอ้สแกมเมอร์หรืออะไรเงี้ยมันจะทำให้เขาแข็งแรงแล้วก็มันตอบโต้เรากลับไหมครับ
มันแน่นอนอยู่แล้วฮะเพราะว่าการเปิดด่านเนี่ยคนก็จะเข้าไปเล่นการพนันเหมือนเดิม
ครับ
ทีมโปรแกรมเมอร์ทีมเว็บเว็บออนไลน์ก็จะเริ่มทำงานเต็มสูบ
ครับ
เพราะนั้นเราไม่ควรเลยเพราะว่าฮุนเซนเนี่ยผมเชื่อนะคุณปิดด่านอีกสักสองสองเดือนเนี่ยฮุนเซนมันจะจบแบบเนปาล นะ มันจะต้องโดนคนกัมพูชานะถลกหนังหัวแน่เพราะว่า พฤติกรรมมันก็ไม่ต่างกับรัฐบาลเนปาล
ครับ
นะครับ
ครับด้วยกรณีแบบนี้พอมันมีข่าวแบบนี้ฝ่ายความมั่นคงเองกองทัพเองเขามีการส่งสัญญาณอะไรยังไงบ้าง
ก็แม่ทัพสองเองก็พูดอยู่แล้วว่าเขาไม่เห็นด้วย
ครับ
นะครับแล้วผมเชื่อว่าทหารส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วย เพราะว่ากว่าเราจะบีบฮุนเซนได้ขนาดนี้เนี่ย เราต้องเสียทหารไปสิบห้าคน
ครับ
ขาขาดไปหก
ครับ
ชาวบ้านตายอีก
ครับ
จำนวนมากถูกไหมครับแล้วก็มีบาดเจ็บอีก
ครับ
เพราะนั้นในเมื่อเราทำสำเร็จแล้วเนี่ยมาได้ ค่อนทางแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วเราจะไป ช่วยฮุนเซนเพื่ออะไร
ครับ
นะครับ
อย่างกรณีเรื่องของการเปิดด่านเนี่ยแน่นอนหรอกวันนี้มันมีการพูดถึงกรณีญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยกรณีนี้คือยังไงครับเขาเข้ามาเกี่ยวข้อง
คือผมว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเจรจาในฐานะที่เขา มีนักธุรกิจของเขาลงทุนทั้งในกัมพูชากับทางประเทศไทย
ครับ
คราวนี้เนี่ยประเด็นคือคนของเราเนี่ยดันไปพูดบอกว่ามีประเทศที่สามกดดัน
ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าญี่ปุ่นไม่ได้มากดดันหรอกเขาอาจจะมาถามว่าเป็นไม่ได้ไหมที่เขาจะเปิดด่านเอาสินค้าเข้าไป
ครับ
จากฝั่งไทยเข้ากัมพูชาคราวนี้พอไปบอกว่ามีประเทศที่สามกดดันอ้าวแล้วพอโดนถามมากๆว่าอ้าวแล้วใครกดดันเอากลายเป็นบอกไว้เป็นญี่ปุ่นก็เท่ากับญี่ปุ่นเป็นแพ้นะตอนเนี้ย
ครับ
ถูกไหมเพราะเพราะทั้งหมดเนี่ยเป็นการไปเจรจาของเรา ว่าเอาทางกัมพูชาเนี่ยจะยอมคือ กู้ทุ่นระเบิดแต่ดันมากู้แถวจันทบุรีตราดกับสระแก้วซึ่งมันไม่มีแต่แต่มันไม่ยอมไปกู้ที่ทัพภาคสอง
ครับ
สองเนี่ยมันบอกมันจะร่วมปราบสแกมเมอร์มันจะปราบยังไงมันจะให้เราเข้าไปปราบกับมันจริงหรือเปล่า นะสมมติมัน make ขึ้นมามันปราบแล้วแล้วเราจะรู้ได้ไง
ครับ
ถูกไหมฮะแต่สิ่งที่มันได้คืออะไร เปิดด่านให้มันเนี่ยเรามีแต่เจ๊งกับเจ๊งอะแบบเนี้ยใช่ไหม
มองว่าถ้ามีการเปิดด่านนี่เป็นเราเสียเปรียบ
ไม่จะเสียเปรียบเรายื่น เรายื่นหอกยื่นดาบไปให้ฮุนเซนมันกลับมาฟันเราเลยอ่ะ ใช่ไหม
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเขาเรียกว่าไก่อ่อนบนเวที ระดับ ในระดับชาติ
ครับ
ไปเจรจาแบบนี้ได้ยังไง
ครับ แล้วกรณีการที่พลเอกณัฐพลเขาไปเจรจาสุดท้ายอาจจะบอกว่าเอออาจเปิดบางจุดที่จันทบุรี
ไม่คุณจะเปิดจุดไหนก็ช่างเนี่ยถ้าคุณเปิดจุดใดจุดหนึ่งมันก็เข้าไปได้หมดทั้งประเทศเขมรถูกป่ะฮะ คุณควบคุมเขาได้จริงเหรอ
ครับ
ตู้คอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์ ไปขนาดสี่สิบฟุตเนี่ยมันยัดอะไรลงไปคุณรู้อ่ะ
ครับ
คุณสามารถตรวจได้ทุกคันจริงหรือเปล่าแล้วถึงเวลาคุณบอกว่าให้กำหนดนะว่าผมเชื่อคุณกำหนดไม่ได้หรอกเดี๋ยวถึงเวลาถ้าคุณยอมเปิดแล้วนะ คุณก็ต้อง ยอมมันไปเรื่อยๆถูกไหมครับ
ครับพลเอกรังสิครับกรณีถ้าจะมีการเปิดด่านกันจริงๆเนี่ยมองว่าสถานการณ์มันต้องเป็นลักษณะไหนก่อน
คือแบบนี้คุณจะเจรจากับเขาถึงขนาดว่าคุณเสี่ยงต่อการเสียเปรียบของเราเนี่ยนะคุณต้องยื่นเงื่อนไข
ครับ
เอาง่ายๆหนึ่งเนี่ยไอ้ทหารมึงที่เข้ามาเพิ่มเติมกำลังที่ทัพภาคสองจำนวนมหาศาลเนี่ย
ครับ
ต้องถอนกลับที่ตั้งปกติเลยนะไม่ใช่ถอนที่ตั้งหรือถอนอาวุธ
ครับ
ต้องไปหมด
ครับ
ไปกลับที่ตั้งปกติซึ่งอันนี้เราเช็คได้แน่
นี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของพลเอกรังสีล่าสุด นอกจากท่านจะพูดถึงญี่ปุ่นไม่ได้กดดันไทยแล้ว แถมถูก เขมรใส่ไฟอีกต่างหาก ญี่ปุ่นช่วยไทยต่างหาก แต่โดนเขมรใส่ไฟ อ้างว่าญี่ปุ่นกดดัน เพราะฉะนั้นเราอย่าคอยตาม ฟังวิเคราะห์ให้ดีๆ จะรู้ว่า เขมรต้องการอะไร เขมรต้องการจะเปิดด่านโดยเร็วที่สุด เพราะว่าขาดรายได้หลัก มาจนเจือ กองทัพและประชาชน และพลเอกรังสียังบอกอีกว่าถ้าปิดด่าน ต่อไปถึงสองเดือน กัมพูชาอาจเป็นเหมือนเนปาลก็ได้ เพราะตอนนี้ประชาชนเริ่มไม่พอใจ หลังแรงงาน แปดแสนกว่าตกงาน อพยพออกจากไทยและไม่มีงานทำ เหมือนว่ารัฐบาลหลอกให้กลับประเทศ แต่ไม่มีงานรองรับ กำลังจะอดอยาก เพราะฉะนั้นอีกสองเดือน มาดูกันว่าจะเหมือนเนปาลหรือไม่ ขอบคุณสำหรับรับชม ทุกท่านมีความเห็นแบบไหนในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตามช่องไว้ คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดี